คันขาย ครับก็สิได้พอมีเงินก้อน กลับมาจุนเจือ ประคองธุรกิจกิจการ นะครับพามา วัวตัวนี้นะครับชื่อเจ้านำโชคครับคำคูณตัวครับ น่ารัก สมส่วนสัดส่วนทุกประการนะครับแต่เสียดายที่เขาแคะนะฮะเป็นวัวบามันนะครับ บามันแคะ นำโชคลูก จังว่าสร้างสิตัดสินใจขายบ่ครับหรือจังไดดีพี่น้องซอยคิดนะ ขันขาย ครับก็สิได้พอมีเงินก้อน กลับมาจุนเจือ ประคองธุรกิจกิจการ นะครับเนาะเพราะไม่ใช่อะไรนะครับมีคนติดต่อมาให้ราคา สูงนะครับตามที่ผมก็ซื้อมาสูงเหมือนกันนะครับ ผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาเขา ไว้เหมือนเดิมหรือเปล่า ลูกรักคำคูณเด้อคันพอบ่ขายเจ้านี่พาพอลำพาพอรวยให้โควิดหายไปไวๆเด้อลูกเด้อ จะมีคนมายามมาเจ้าอีกหลายเด้อลูก สิมีคนมาหลายมาถ่ายรูปกับเจ้าอีกเด้อลูก แต่คัน โควิดมันบ่ไปง่ายพ่อก็สิตัดสินใจให้เพิ่นไปดูแลต่อเด้อลูกเด้อ น้ำตาสิไหล นี่คือบามันแคะนะครับ เจ้านำโชคนะครับ สัดส่วนเนื้อหนังเต็มไปหมดถ้าเป็นวัวสมบูรณ์ก็จะเป็นวัวบามันตัวใหญ่เลยฮะที่สมบูรณ์นะครับแต่ตัวนี้เขาเกิดมาแคะนะครับหูอะไรเขาอะไร กะโหลกใหญ่นะครับ เนื้อหนังหนอกใหญ่ นะครับม่อนมาเบิ่งไกลๆม่อนมาให้เห็นให้พี่น้องเขาเห็นนำ นะครับ ที่ตัดสินใจเมื่อเช้า นะครับก็มี เศรษฐีรายหนึ่งที่เขา มีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นกัน เขาอยากได้นะครับเขาก็ทักมา ว่า แบ่งไหมพี่จอนนี่ นะครับ ผมก็เลยคิดอยู่ครับตอนนี้กำลังคิดอยู่ เป็นไงลูกอยากไปอยู่บ่อยากอยู่ก็พอบ่นะอยากอยู่ก็พอหรืออยากไป นะ บักลาอยากอยู่ก็พอหรืออยากจะไปอยู่กับข้าเจ้า ฮะ อยากอยู่ก็พอบ่ หรืออยากไป วัวเกษตรกรนะครับ ผมจะเล่าความรู้หนึ่งให้ฟังสัตว์ในภาคการเกษตรที่ เกษตรกรผู้เป็นตั้งราคาเองได้นี่ก็จะมีไม่กี่ชนิดหลักๆนะครับก็จะมีวัวงามนะครับควายงามไก่ชนนี่ครับ หลักๆนะฮะที่ เกษตรกรเจ้าของเป็นผู้ตั้งราคาเองไม่ใช่ราคาทางภาครัฐหรือภาคหน่วยงานหรือเท่าแก่เขาเป็นผู้ตั้ง อย่างหมูนี่ครับก็เป็นราคาของตามตลาดที่จะต้องดูราคาขึ้นราคาลงตามราคาของเนื้อหรือวัวควายบางประเภทก็ดูราคาเนื้อนะครับ นะฮะ เป็ดไก่บางประเภทก็ดูราคาเนื้อตามกิโลนะฮะขายกิโล ส่วนพวกวัวแปลกๆวัวงามก็เป็นของที่เป็นของราคาตามจิตใจ ผู้อยากได้ก็อยากได้เหมือนผมเนี่ยอยากได้ผมก็ไปขอเขาผมขอให้ผมซะครับให้ผมมาอยู่น้ำผมซะครับ สุดท้ายครับ เขาก็ไม่อยากขายไอเราอยากได้ครับเราก็ให้ราคาเขานะฮะ เช่นกันกับไก่ชนนะฮะไก่เก่งๆก็ตัวละล้านควายงามก็ตัวละล้านนะครับวัวงามก็เป็นตัวละเป็นล้านนะครับนะฮะ ส่วนนี้ก็คือเจ้านำโชคนะครับ พี่น้องอยากมายามอยู่ได้นำโชคแต่เพิ่นติดโควิดเพิ่นเลยบ่ได้มาหานำโชคเลยเข้าใจบ่ ฮะ กินข้าวเราแม่นบ่ลูกให้เดี๋ยวให้ลุงแอดเพิ่นเอาข้าวเอาหญ้าให้กินเด้อ ฝนก็ตก บ่ได้ออกไปย่างเลาะซ้ำ พอว่าสิหาผู้สาวมาอยู่คู่นำก็ไปเบิ่งมาหลายหม่องก็ยังบ่สมเจ้าปานใด ก็เบิ่งก่อนคันบ่ได้ไปไสเดี๋ยวพอสิหาเมียให้เข้าใจเนาะ จะไขคำให้คุณนะลูกเด้อ นะครับ ครับพี่น้องครับจะตอนนี้นะครับ ทุ่งนาผมก็ปิดมาเป็นเดือนนะครับเงียบนะครับหงอยนะครับเหงา เศร้าซึม <laughs> ใครแน่ตั้งแต่แนวจวดย่ำแรงนะครับพอไดีจวดแน่ ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชน พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศหรือทั่วโลกนะครับขอให้ โควิดคลี่คลายโดยเร็วได้รับการฉีดวัคซีนครบทุกคนทั่วประเทศโดยเร็วนะครับภูมิคุ้มกันจะได้รวดเร็วนะฮะผมก็รอวัคซีนอยู่ถ่าฉีดคือกันพี่น้องฉีดก่อนเดี๋ยวผมยังฉีดน้ำกลดอก <laughs> ผมเป็นหยังยีทาฉีดน้ำกลเอา <coughs> ไปอยู่บ่สิไปอยู่หม่องอื่นอยู่บ่หรือสิอยู่น้ำพอฮะ สิไปอยู่หม่องอื่นหรืออยู่น้ำพอ ฮะ ขี้อ่อนนะมึงนี่ อยากได้เมียแม่นบ่มึงอยากได้เมียแม่นบ่ คือมาเฟื่อแท้ เห็นพอมาอยู่ไกลแล้วเฟื่อเนาะ คัก ฐาน นะครับ ตัวนี้มันน่ารักนะครับมันคือยังการ์ตูนนี่ <laughs> เวลามันเดินนี่ยิ่งน่ารักนะครับมันจะเดินแบบ ตัวนี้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 ไปนะ <laughs> ครับขันมันบ่ได้ไปใสครับโควิดคลี่คลายครับแวะมาเที่ยวหานะครับเนาะอยู่อุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารครับเนี่ยพุ่นนะเพิ่นเฮ้ย จะเป็นโรคคัก เฟื่อดีแท้ๆขันหูว่าสิเอาไปอยู่หม่องอื่นนี่บ่ไปใสเลยมาอยู่ไกลเลย เครียดแม่นบ่นี่พ่อเว้าจังซี่นี่เครียดแม่นบ่ ฮะเครียดแม่นบ่ ฮะ ให้พอคำพอคูณไล่โควิดนี้ไวๆให้ประเทศชาติบ้านเมืองเฮากลับมาสู่เป็นปกติไวๆสภาพเศรษฐกิจทุกอย่างบ้านเมืองปกติเขาพี่น้องเฮาค้าขายวงจรเศรษฐกิจให้กลับมาสู่ปกติไวๆ ได้แต่เว้าก็มั่วแหล้วครับ บอกก็เดี๋ยวก็สิได้ด้วยแต่บอกก็มั่วบอกกับ ผู้อื่นมันบ่ฟัง บอกก็มั่วมันฟัง นำโชคครับ ตาหักตาอ่อนซ่อน ใครมันขายไปเขาเจ้าเสียเอาเขาโล่งเสือดบ่บุ <coughs> นะครับ บรรยากาศ ขั้นบ่ลูกนะ ขั้นบ่ นะครับ มันน่ารักเลยครับพี่น้องกล้องมาเบิ่งทั้งขางมันเนี่ยครับมึงหนอกมันอยู่สันมันหนังมันครับหนาปึ๊กนะครับตัวใหญ่นะครับ นะเครียดที่ไหนมึงส่งสีเครียด สงสัยจะเครียดล่ะแต่สิโตนง้อยเลยที่นี่ ไม่ต้องงอนลูกไม่ต้องงอนพ่อยังรักหนูอยู่ ไม่ต้องงอนหรอก พ่อยังรักอยู่ อย่าเครียดที่ล่ะสิเครียดเห็นหยังเนี่ยนี่ พ่อแหงเครียดกว่าเจ้า บ่ต้องงอนดอก เชิดหน้าขึ้นมาไว้เชิดหน้าขึ้นมาพี่บ่ต้องเครียด บ่ขายดอก เชิดหน้าขึ้นมา เศร้าเครียดเศร้าเครียดสิเครียดเฮ็ดอีหยังเลยนี่นะ มาเชิดหน้ารอๆขึ้นมา เศร้าเครียดพอบ่ขายดอก <laughs> บ่ขายดอกอยู่น้ำพรนี่ล่ะ นะครับ แต่สิโตนศาสตร์ สงสัยเพิ่นสิฮู้ว่าจัก จะเป็นยินดีฮู้ไว้เครียดเป็นแท้ดอก นะครับ ขันเว้าได้มันจะเสียเว้าอยู่บ่จัก นะครับ กับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศนะครับขอให้บ้านเมืองกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายโดยเร็ว นะครับผมคนหนึ่งกฐานะพ่อค้านักธุรกิจนักลงทุน พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เหนื่อยนะครับก็เจ็บตัวเหมือนกันนะครับดอกเบี้ยธนาคารงวดธนาคารนะครับ ก็ยังคงต้องผ่อน นะครับ ต้องจ่ายนะฮะค่าบำรุงรักษาซ่อมแซมอาคารสถานที่ และสิ่งสำคัญก็คือลูกน้ององค์กรต่างๆในธุรกิจก็สงสารเขา นะครับ พูดไม่ได้นะครับได้แต่ ยอมรับสภาพไปนะครับ ลูกน้องก็ยังคงต้องดูแลเลี้ยงดูครับก็เดี๋ยวผมขอไปดูแลความเรียบร้อยน้องๆที่มาแต่ไซอีกข้างหลังนะครับที่บ้านพักก่อนนะครับเนาะสุดท้ายนี้ครับ ท่านใดที่รับชมคลิปนี้ผมขอเป็นกำลังใจท่านเช่นกัน ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตโดยเร็วผ่านพ้นเรื่องราวโดยเร็วนะครับเจอแต่เรื่องราวดีๆฟ้ามืดบดลครับพายุขอให้มันพัดผ่านและให้มันผ่านไปโดยเร็วนะครับท้องฟ้าให้มันเริ่มให้มันแจ้งไวๆขอทุกท่านจงพบแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนครับจากใจจอนนี่มือปราบอินดี้ครับสวัสดีครับด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ